The Little Wonder ช่วง The Little Wonder กิจกรรมกลุ่มสำหรับเด็กวัย 0-3 ปี วันนี้เรามีครอบครัวจากทางบ้านมาร่วมกิจกรรม 3 คู่เช่นเคย กับกิจกรรมใส่ใส่เขย่าเขย่าที่จะช่วยพัฒนาทักษะการฟัง การหันตามเสียงและจินตนาการให้กับเด็ก ซึ่งจะมีกระบวนการอย่างไรไปพบกับครูปุ้ยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ นอกจากทักษะในการมองที่ดีแล้วนะคะ ทักษะในการได้ยินเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกทักษะในการฟังของเด็กๆกันค่ะ เด็กๆที่มีทักษะการฟังที่ดีนั้นนะคะ จะมีสมาธิค่ะ ช่างสังเกตและมีจินตนาการอีกด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมของครูปุ้ยจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเข้าคลาสพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกลุ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ Incy Wincy Spider climb up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dry up all the rain. So Incy Wincy Spider climb up the spout again. กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกทักษะในเรื่องของการฟังกันค่ะ อุปกรณ์ของครูปุ้ยนะคะ ก็จะมีขวดเปล่าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเฟลกนะคะ ที่ครูปุ้ยเลือกคอนเฟลกเพราะว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหยิบใส่ปากจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณแม่มีชื่อว่าใส่ใส่แล้วก็เขย่าเขย่าค่ะ เปิดฝาขวดก่อนนะคะ คุณแม่แล้วให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆหยิบคอนเฟลกใส่ในขวดนะคะ ถ้าน้องๆใส่ปากก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อใส่ไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ คุณแม่ลองเขย่าขวดให้น้องได้ยินเสียงกันนะคะ ถ้าเด็กๆกำลังเล่นอย่างอื่นอยู่นะคะ คุณแม่ลองเขย่าขวดนะคะ ให้มีเสียงนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะหันมาตามเสียงไหมนะคะ ลองเขย่าเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นอกจากจะฝึกในเรื่องของการฟังเสียงจำแนกเสียงแล้วนะคะ การที่เด็กๆได้เขย่าขวด ก็จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือให้เด็กๆแข็งแรงอีกด้วยค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเป็นการเขียนและการทำงานในด้านอื่นๆ ต่อไปในอนาคตของเด็กๆอีกด้วยค่ะ
เวลาไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ช่วงแรกเกิดถึง 3 ปี คือช่วงที่สำคัญที่สุด Baby Genius สถาบันอันดับหนึ่งด้านพัฒนาสมองเด็กจึงให้ความสำคัญกับพัฒนาการลูกของคุณ เราพร้อมแล้วทุกสาขาทั่วประเทศ